วันนี้เราจะมาพูดถึง topic ของเรื่อง GED ค่ะ
คือน้องๆบางคนอาจจะรู้แค่ว่าเฮ้ย GED พี่น็อตคะมันก็คือใช้แทนวุฒิม.6 ใช่ไหมมีแค่4วิชาแต่ว่าน้องก็ไม่รู้ว่าเอ้าแล้วสอบไปทำไมอ่ะงงไหมเคยงงกันปะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเรามาไขคำตอบในคลิปนี้กันครับ
GED นะคะมันเป็นวิชาที่เป็นการสอบเทียบวุฒิที่เป็นทางเลือก เพราะว่าเด็กๆโรงเรียนสมัยนี้เรียน8
อืม
ถึง 10 วิชาพี่น็อตรุ่นเราวิ่งแก่แล้วแก่แก่ปวดหัวเนี่ยเรียนแค่4วิชา
ปวดหัว <laughs> ปวดหัว เออ
น้องๆสามารถเข้ามหาลัยทั้งในไทยและต่างประเทศได้ค่ะ ตั้งแต่อายุ16 ปีเป็นต้นไป
อ๋อแล้วคราวนี้คำถามก็คือ GED ในไทยเนี่ยเราสามารถยื่นคณะอะไรได้บ้างครับ อืม
GED ในไทยนะคะ ตอนนี้ก็คือไทยเรารองรับแล้วเนาะสามารถยื่นอินเตอร์ได้ทุกคณะเลยค่ะน้องๆ ไม่ว่าจะเป็น ISE BBA EBA BJM
อ่า แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วคณะที่เรียนอ่ะก็จะเป็นภาคอินเตอร์ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ โดยภาคอินเตอร์เป็นหลัก
GED อ่ะมันยื่นหมอได้ไหม
GED ยื่นหมอได้ไหมน้องๆยื่นได้นะคะ
เออ
ในธรรมศาสตร์และก็จุฬาภรณ์ค่ะนะตอนนี้
อ๋อเอ้าแล้วหมอจุฬาเอ้ยหมอธรรมศาสตร์กับหมอจุฬาภรณ์เนี่ยเขาใช้คะแนนอะไรบ้างนอกจาก GED หมายถึงว่า
ก็
GED หนึ่งตัวแล้วตัวที่เหลือ
ค่ะ GED 1ตัวแล้วนะคะต่อ GED ตัวที่1เนาะเป็นการเทียบวุฒิของน้องๆ
อืม
แล้วก็ตัวที่2จะเป็น IELTS ค่ะ ตัวที่3ก็คือเป็น
อ่า
BMAT เนาะแต่ปีนี้พี่มุก notice วิดนึง
โอ้
BMAT เป็นปีสุดท้ายแล้วพี่น็อตเดี๋ยวเรามาลุ้นกันดีกว่าว่าเป็นอะไร
ใช่